อ้าว มื้อสันวันดีแล้วพี่น้อง สิว่าเอาบักมี่บักขนุน หน่วยนี่ อ้าวเพิ่นว่ามันสุกแล้วเพิ่นว่าถ้าเบิ่งสิเป็นจั่งใด อืมเอาบันไดงอย เอาดีๆเด้อล่ะ อืม
ตั้งเหงยเหรอ
กะหันมาทางพี่ตั่วเนาะเออ เออ นั่นล่ะนั่นล่ะ เหยียบเหยียบเหยียบ เน็กเน็กเน็กเบิ่งก่อนน่ะเออ ฮะ เอาถึงบ่เอาคือบ่เอามีดนี่แม่นี่มีดเมีย มีดวะ
หมุนเอา
หมุนเอาเลย
อุ้ยบ่เห็นขวดมันขวดมันอยู่ซื่อได้ เจ็ด
มันเป็นตาออกบ่ล่ะ
นั่น
โอ้
หลุดมือ
เออ บักทุเรียน บัก
ทุเรียนบ้านนอก
บักทุเรียนบ้านนอก สายน้ำผึ้งอย่างดีเดะนี่ เห็นบ่ ขนุนสายน้ำผึ้งเพิ่นว่า
หนักหนักหนัก
โอ้ไส
หนักคัก
อืม อืมยางยาง ทุเรียนมียาง ทุเรียนหนามหลาย อืม อันนี้ก็แต่งของไปขายตลาด บักพริกปลูกเองบักเขือปลูกเอง ขนุนก็เจ้าของเอง พู้นน่ะอืมอีสานบ้านเราพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ มีดีคักบ่พู้น
หอมแล้วหอมแล้ว
คือจั่งรู้ว่ามันหนีเดี๋ยวนี้
หอมแล้ว
ฮะคือจั่งรู้ว่ามันอันนี้
หอมแล้ว
มันหอมติ
นุ่มนุ่ม
เออมันนุ่มอีหลีตั่วล่ะ แต่มันคือคือเขียวเขียวอยู่มันเนี่ย อืม
ปาดเบิ้งปาดเบิ้ง
นี่ ฮะ
ปาดเบิ้ง
นั่นเด้มีดแหม มันสิเป็นจั่งใด หือ ปาดในแท้ คือบ่เฉือนเอา อืม โอ้ ยางบักอย่างหลาย ยางไหล
สดๆจากต้น
อืมนี่ดิ เหลืองแล้วเห็นนวลแล้ว โอ้ นี่ยางแหม ยางไหลเป็นทางเลยว่ะ อืมพู้นน่ะ นี่ เป็นใด
หวาน
หวานแซ่บ
บ่ทันเที่ยปานใด
อืม เขาว่าคันอยากให้มันหวานเอาขี้เถ้ามาใส่หม้องอันนี้มันแหม ยางยางมันนี่
เอามาใส่ติล่ะ
อืม
ใส่ตอนนี้ได้บ่
ฮะ
ใส่ตอนนี้ได้บ่
ก็ใส่เลยก็ได้ เออ เอาขี้เถ้า แล้วก็ถิ้มไว้จักคืนหนึ่ง แล้วมันสิหวาน หวานแบบใส่น้ำตาลเลยล่ะ อืม แล้วเขาเป็นอิหยังภูมิปัญญา เขาว่ามันสิดูดอิหยัง แต่ว่าอันนี้ก็ บ่เชื่อก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง มันสิเป็นจั่งใด อือ อย่าให้คนอื่นตั๋วได้ เคล็ดลับ นี่ล่ะ อ่า นี่
เจ้า
เออ ขี้เถ้าโอบไว้ บัดยามเราสิกินเราก็ปาดหม้องขี้เถ้าออกมา แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ คืนหนึ่ง มื้ออื่นเช้ามารอเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด ฝากกดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิมา พาสู่เบิ่ง ว่าสิเป็นจั่งใด ว่าสิหวานแท้บ่ นะครับ ผู้ใดเห็นแล้วฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามนะครับ กบ หนุ่มอีสานเฮ็ดดี ขอบคุณครับ